อืม อ่ะเที่ยงแล้วนะคะทุกคน ตำส้มตำ นะคะ พริกสิบเม็ดนะคะทุกคน เราจะตำส้มตำเที่ยงนี้ กับปลาร้านะคะปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะทุกคน ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ ตำพริกให้แหลกๆก่อนพริกสิบเม็ด อันนี้พริกปลูกเองนะคะทุกคน พริกปลูกเอง อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้ยร้อนอากาศร้อนมากเลย ใส่มะเขือเทศ สี่ลูก ใส่เส้นมะละกอเข้าไป ตำก่อนโขลกก่อนนะ จากนั้นที่ขาดไม่ได้คือ น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะทุกคน กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสสูตรสำเร็จตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่านี่กะเคล็ดลับความอร่อย เคล็ดลับความอร่อย ของส้มตำนะ ใส่สองช้อนก่อนเดี๋ยวเค็ม ใส่ ชูรส นิดหน่อย หมดแล้ว นี่นี่นี่ อ่ะโอเค ตำแบบบ้านบ้านไม่ต้องใส่อะไรเยอะไม่ต้องใส่อะไรปรุงเยอะ ทีนี้ก็ตำเลยนะคะ ใส่ปลาร้าใส่ชูรสมะเขือเทศมะนาวไม่ใส่นะคะไม่ชอบเปรี้ยว ชิมดูก่อน ใส่ปลาร้าเพิ่มหน่อยนึง ใส่ปลาร้าเพิ่มหน่อยหนึ่งนะทุกคน แค่นี้พอเดี๋ยวเค็ม แม่เอาจานมา โขกโขกสักสองสามที ก็พอแล้ว นี่ ถ้าไปซื้อนี่ครกละห้าสิบนะคะทุกคนที่มุกดาหารเนี่ย ถ้าไปซื้อนี่ครกนี้ห้าสิบบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อนะคะ เราจะตำเอง ตามด้วยเม็ดกระถินนะคะ ตามด้วยเม็ดกระถิน อ่ะปลาร้าแม่บุญล้ำตามโรยด้วยเม็ดกระถิน เป็นอันเรียบร้อยร้อยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะซื้อแคบหมูแล้วก็ขนมจีนมาด้วย ค่อยมารีวิวใหม่นะคะ ทุกคน ไหนล่ะ อ่ะอ่ะนี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ